สำหรับใครนะครับทุกคนที่เข้ามาดูช่องผมเนี่ยนะครับก็อย่าลืมที่จะกดติดตามให้ผมด้วยนะครับตอนนี้คนกดติดตามอยู่แค่ 27% เองนะครับจากคนดูทั้งหมดทุกคนโอ้โหดูดิคนไปกดติดตาม 72.8% อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับใครที่กดเนี่ยขอบคุณมากเลยครับทุกคนโอเคไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยครับไปเลยทุกคนเฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคา 1,500 เฮ้ยซื้อไปเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux เหรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ID Pass และ VIP Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Bloxfruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะสวัสดีครับอยู่กับผมบ๊อบบี้และในวันนี้เนี่ยทุกคนครับผมก็มีเป้าหมายการที่จะทำให้ผลพานั้นตื่นทั้งหมดและบ๊อบบี้เนี่ยจะทำได้ไหมทุกคนก็ไปให้กำลังใจบ๊อบบี้พร้อมกันเลยนะครับก็จะไปรับชมคลิปนี้ขอคนหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจบ๊อบบี้กันด้วยนะครับใครแล้วที่กดแล้วเนี่ยก็ขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะบ๊อบบี้ขอ 1,200 ไลค์ช่วยกดได้ถึงด้วยโอเคใครที่พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับไปกันเลยเปิดเรื่องมาเนี่ยกระโดดทักทายท่านผู้ชม 2-3 ที่แล้วบ๊อบบี้นะครับก็มุ่งหน้าอย่างไวเลยนะครับเพื่อไปซื้อเรือสวัสดีครับขอซื้อเรือหน่อยครับพอซื้อเรือเสร็จเนี่ยบ๊อบบี้ก็ออกซิ่งเลยสิครับรออะไรอ่ะเพราะทีนะพอดีว่ารถพี่ท่อมันดังเอ้ยนี่มันเรือนี่ว่ะไม่ต้องสงสัยนะครับว่าผมเนี่ยมุ่งหน้าไปไหนทุกคนก็ไปรับไอ้เจ้าหน้าหมาเหมือนเดิมนั่นแหละครับจะไปรับใครนอกจากไอ้หน้าหมานี่อ่ะก็มีมันนะครับที่เป็นเผื่อคู่กายของไอ้เจ้าบ๊อบบี้สวัสดีเจ้าหมาเพื่อนรักเพื่อน love เป็นไงบ้าง การทักทายของภาษาคนหมาหมา <laughs> แกล้งตัวเองเฉยเลยกูโอเคครับต่อไปเนี่ยเราก็มุ่งหน้านะครับกลับไปที่เกาะเต่าผมเนี่ยก็ไม่เข้าใจนะครับว่ามันจะให้ผมเนี่ยมารับทำไมในเมื่อผมเนี่ยก็สุ่มผลแล้วค่อยไปลงดันก็ได้แต่มันจะไปด้วยเพื่ออะไรวะเฮ้ยโคตรงงว่าแต่ fucking งงหลังจากกลับมาถึงเกาะเต่านะครับทุกคนผมเนี่ยก็รีบมุ่งหน้านะครับไปที่แมนชั่นด้วยความหมั่นไส้เนี่ยขอดักเล่นไอ้หน้าหมาหน่อยละกันนะทุกคนครับมาถึงแล้วครับผม skill ใส่มันจุ๊บโอ้ยแต่มันมีฮาคิหลบโอ้ยอะไรวะนี่ไอ้หน้าหมาก็หลบได้เหรอนี่ตัวเป็นเพนกวินแต่หน้าหมานี่ก็โหดไม่เบานะครับโอเคเรามาเริ่มสุ่มผลกันเลยดีกว่านะครับทุกคนแล้วก็สุ่มไปเลยนะครับและผลที่ผมได้นั่นก็คือผลสปินใช่ครับทุกคนได้ผลสปินแต่ไม่เป็นไรครับลงดันมันไม่จำเป็นต้องผลดีก็ได้หลังจากนั้นนะครับทุกคนไอ้บาร์มันก็สุ่มนะครับเพื่อที่จะเอาผลมาเก็บไว้ในกล่องขาวผมก็ไม่รู้ว่ามันได้ผลอะไรเหมือนกันนะครับโอเคช่างมันละกันแต่หลังจากออกจากแมนชั่นมาทุกคนเหมือนว่ามีคนอยากจะรอขอกับผมสักหน่อยในเมื่อทำมาอย่างนี้เนี่ยผมก็จัดให้สิครับรออะไรล่ะเฮ้ยเอาดิผมเนี่ยนะครับทุกคนก็ได้แปลงเป็นร่างไททันนะครับแล้วก็ไล่หวดไอ้หน้าหมานะครับพอมันจะตายเนี่ยผมก็พอนะครับผมถือว่าอ่อนให้ไก่มาแล้วกันนะตอนแรกก็นึกว่าจะโหดไปกันละพอเอาจริงเองก็สู้พีไปได้แล้วนะไอ้น้องแล้วหลังจากนั้นนะครับทุกคนเราเนี่ยก็มุ่งหน้านะครับไปลงดันกันเลยดีกว่านะเสียเวลา มากๆพอแล้วสำหรับการมาสุ่มผลนี่โอ้โหมันมายืนด้านหน้าอย่างกับมาไปกัปตันเรือเลยไอหมานี่แม่งพอมาถึงในทุกคนผมก็รีบขึ้นไปด่านบนเลยนะครับเพราะอยากลงดันใจจะขาดแล้วนะครับตอนนี้โอเคแต่ผมขออนุญาตมาซื้อชิปก่อนละกันนะครับไม่งั้นเนี่ยลงไม่ได้ถ้าไม่มีชิปโอเคทำการซื้อมาเรียบร้อยครับโอเคเราก็มาลงกันเลยดีกว่าเอ้ยกดไปเลยนี่นะครับตอนนี้ทุกคนเราก็ไปอยู่กันในด่านไปที่เรียบร้อยแล้วเอ้ยเรามาอยู่กับไอ้เจ้าหน้าหมาอีกแล้วครับทุกคนในเมื่อผมมีประสบการณ์ในการลงดันอยู่แล้วเนี่ยนะครับทุกคนมันเลยทำให้ผมเนี่ยนะครับได้ลงดันง่ายขึ้นนะครับทุกคนคือแบบว่าเรายังรู้ตรงไหนเป็นอะไรยังไงนะครับคือแบบรอบนี้คือแบบ speedrun เลยครับนอนๆเฮ้ยผมนี่ไม่เข้าใจนะครับว่าไอ้ตรงที่มันยืนอยู่เนี่ยมันเมื่อยหรือเปล่าเห็นเนี่ยผมลงดันกี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ยมันก็ยืนตึงแขนตึงขาอยู่งี้ครับไอ้เป้าพาตัวนี้เนี่ย <laughs> อันนี้รู้นะว่าเมื่อยลงเมืองที่แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวทุกคนเราก็มาเมืองต่อไปเลยครับเอ้ยนั่งเรือมางี้เลยถึงเราจะเทพแค่ไหนนะครับแต่เราก็แพ้การนั่งเรืออยู่ดีนะครับถ้าให้ผมพุ่งมาเนี่ยผมพุ่งไม่ถึงนะก็เลยต้องนั่งเรือเอานะครับโอเคทุกคนเราจัดการมันก่อนเลยเอ้ยไอ้เจ้าผาผวกนี้นี่ตัว skill ไปซัดรู้สึกยังไงบ้างบอกเลยว่า skill โยนลูกของผมเนี่ยมันไม่ธรรมดานะครับเพราะตอนนี้เนี่ยผมใกล้เป็นนักดาบอันดับหนึ่งแล้วนะครับเราก็จะจ่ายไปเป็นราชาโจรสลัดเฮ้ยมโนเองอีกแล้วกูดันนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับทุกคนเราก็จะมุ่งหน้าไปหาดันบอสแล้วนะบอกเลยว่าดันนี่เนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากเขาหยุดคิดก่อนนะครับว่าจะสู้กับมันดีหรือเปล่า <laughs> โอ้ก็ต้องสู้สิครับรออะไรโอ้ระดับนี้ไม่มีมากลัวหรอกครับบอลเลยบอลแค่นี้นะครับกระจอกนะมันเป็นสะเทือนบอบบี้อะผมบอกเลยเจ้าบอสพวกนี้นะครับทุกคนผมบอกเลยนะเวลาสู้เนี่ยนะครับที่ค่อนข้างที่จะต้องระวังหน่อยนะเพราะว่าบอสเนี่ยนะทุกคน skill เนี่ยมันแรงมากๆนะครับหลบได้หลบนะครับทุกคนอย่าประมาทนะครับไอ้ดันพาร์ทเนี่ยตอนที่ผมลงมาผมรู้สึกว่าเป็นดันที่ยากในระดับหนึ่งเลยนะครับใครจะลงอะไรเนี่ยก็ต้องระวังกันหน่อยเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยากจริงนะครับใครที่เคยลงเนี่ยจะรู้เลยนะแล้วใครที่ลงคนเดียวได้นี่ผมบอกเลยว่าโคตรสุดนะครับนับถือเลยนะผมลงคนเดียวเนี่ยก็ลำพังก็ลำบากเลยนะครับขนาดไอ้บาสลงมาช่วยเนี่ยนะครับบางทีไอ้บาสก็มีตายบ้างนะครับมีผมตายบ้างนะก็คือแม่งเหมือนต้องมีคนตายตลอดในดันเนี่ย <laughs> นะสำหรับผมนะครับที่เคยเล่นมาเนาะก็ดันนี้ก็ยากนะต้องระวังกันหน่อยนะครับทุกคนแต่ถึงมีอุปสรรคนะครับมาขวางหน้าบ๊อบบี้ก็ต้องฝ่าไปให้ได้แล้วผมก็ได้จัดการในเจ้าบอสนี่ลงเฮ้ยเรียบร้อยไปไงล่ะนึกว่าเจ๋งเฮ้ยแต่ดูเลือดผมสิครับทุกคนนี่ขนาดเวลเกือบตันนะครับยังจะตายเลยนะเนี่ยโอเคทุกคนครับเรามาซื้ออีกหนึ่ง skill ดีกว่านะครับ fragment เราจะพอหรือเปล่านะโอเคลองกดซื้อไปเลยชูวับโอ้โหพอเฉยหลังจากนั้นก็มาลงดันต่อครับและให้บาสเนี่ยนะครับเป็นคนซื้อชิปแทนนะครับโอเคไปเลย let's go man เข้ามาดันพาที่เราคุ้นเคยอีกเช่นเดิมนะครับโอเคเราก็ต้องจัดการไปทุกคนเดี๋ยวผมเลยจะ speed ภาพให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าการลงดันของผมเนี่ยมันเป็นยังไง และก็เรียบร้อยนะครับทุกคนเป็นไงครับผมนี่แหละครับการลงดันผมกันแต่ละรอบนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะสภาพก็จะเป็นประมาณนี้เลยโอเคทุกคนหลังจากฟ้าเหลืองแล้วนะครับก็มาซื้อ skill กันต่อเลยจะรออะไรล่ะกดซื้อไปเลยครับทุกคนโอ้ยบอกเลยว่าของซอฟเอ้ยแต่ fragment ไม่พอโอ้โหรอบนี้นะครับเราก็ต้องทำใจนะครับแล้วก็กลับไปฟาร์ม fragment ต่อก่อนเอ้ยแม่งแทบจะร้องไห้แม่งโอเคทุกคนผมก็ต้องมาลงต่อนะครับเพื่อที่จะหา fragment นะครับไปซื้อ skill สุดท้ายนะครับโดยใช้ทั้ง 5,000 fragment เนี่ยตั้ง 5,000 เลยนะทุกคนครับโคตรแพงบอกเลยนะครับยิ่งปลดล็อก skill สูงเข้าไปเท่าไหร่นะครับทุกคนมันก็ยิ่งแพงขึ้นนะครับควรคำนึงถึงตรงนี้ด้วยใครที่แบบเอ้ยฟาร์ม fragment มาคิดว่าพอแล้วนะครับผมว่าเผื่อไว้ดีกว่าเด้อและแม่งงั้นมันจะเป็นแบบไอ้บ๊อบบี้ไม่ได้เผื่อไว้เลยครับก็เลยนี่แหละต้องมานั่งฟาร์มทีหลังเนี่ยแล้วประเด็นหลักนะทุกคนมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะครับประเด็นหลักก็คือดันนี้เนี่ยทุกคนครับผมได้แพ้กับไอ้เจ้าพระนี้นะครับโอ้ยโคตรเจ็บใจนี่แหละครับทุกคนที่ยากคืออยู่ตรงนี้ว่าจะอยู่รอดดันนี้หรือเปล่านะครับนี่แหละคือความยากของดันพระผมนั้นนะครับที่จะเก็บให้ fragment ถึง 4,000 ก่อนแล้วค่อยไปลงดันสุดท้ายของพระนะครับก็เลยนะครับมาฟาร์มนะที่ดันมืดนะครับรู้สึกว่ามันง่ายดีไงขอมาลงเก็บ fragment ก่อนละกันเด้อผมบอกแล้วครับทุกคนดันมืดเนี่ยผมลงชิวนะครับไม่ต้องกลัวอะไรนะแค่นี้ก็ชนะแล้วเป็นไงล่ะเฮ้ยชิวเกินแล้วรอบนี้แหละครับทุกคนของจริงแล้วนะครับเราต้องลงดันพระนะเราต้องชนะให้ได้โอเคทุกคนเรามุ่งหน้ามาซื้อชิปอันดับแรกเลยนะครับเฮ้ยขอซื้อชิปก่อนละกันเนอะพอซื้อชิปเนี่ยทุกคนผมก็รีบมากดนะครับลงดันแบบไม่รีรอขอจัดเลยแล้วกันนะครับรอบนี้ทุกคนผมต้องลงดันให้ชนะให้ได้พอพูดแล้วทุกคนเราก็ตัดมาตรงบอสเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับทุกคนว่าในรอบนี้เนี่ยผมจะสามารถชนะไอ้เจ้าบอสงางนี้ได้หรือเปล่ามันใหญ่ยาวไม่พอนะครับทุกคนมาแถมยังแรงอีกแรงอีกหมายถึงว่า skill ครับฮะเนี่ยคนดูชอบคลิปไปไกลกันอีกเลยใช่ไหมเนี่ยพอสู้ไปสู้มาทุกคนครับเหมือนตัวผมเนี่ยใกล้จะตายแล้วครับผมโอ้ยจังหวะนี้ก็ต้องโกยสิครับโยมรออะไรล่ะในด้านนี้เนี่ยทุกคนครับผมได้เฉียดตายมาเยอะค่อนข้างที่จะมากเลยนะครับแต่แล้วนะครับตัวผมก็ได้เอาชนะบอสไอ้เจ้านี่ลงไปได้ครับน้องๆโอ้ยผมได้หัวขนาดไหนแล้วก็ลองคิดเอาละกันโอ้โหบ๊อบบี้มึงโคตรอวยตัวเองเลยเกินไปปะวะเฮ้ยหลังจาก fragment ครบแล้วเดี๋ยวทุกคนเราก็กดซื้อมาเลยละกันโอ้ย กว่าจะได้นะครับบอกเลยว่าดันนี้เนี่ยโคตรยากแต่ตอนนี้เนี่ยบ๊อบบี้ก็ได้ทุก skill แล้วไงบอกเลยว่าโคตรเท่ขอยืน act หน่อยครับเอ้ย act หน่อย act หน่อย act หน่อย act นิดนึงหลังจากนั้นเนี่ยนะครับทุกคนผมเนี่ยนะครับก็ต้องฟาร์มนะครับผมเพื่อเอาโบนัสไป restack นะครับแล้วพอ restack เสร็จเนี่ยนะครับผมก็ต้องมาอัพซุดนะครับเพื่อที่จะฟาร์ม mastery พระโอ้โหไปไกลหลายขั้นตอนหลาย step บอโอเคครับทุกคนไม่ต้องพูดมากแล้วผมขอฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับเพื่อที่จะไป restack เนาะโอเคขอฟาร์มแป๊บหนึ่งนะครับผมช็อตฟาร์มอาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะครับทุกคนทนดูสักแป๊บฟาร์มไปฟาร์มมาเนี่ยใครๆคงจะเบื่อถูกต้องไหมครับทุกคนมันก็ต้องมาหาอะไรที่มันแบบผ่อนคลายร่างกายกันสักหน่อยนั่นคือการมาท้าทายเจ้าหมา PVP อันนี้แหละผ่อนคลายของกูเห็นมันตายแล้วแบบโคตรสดชื่นมาเลยครับไอ้บ๊อบบี้มายืนรอในสังเวียนแล้วครับไอ้หน้าหมารีบมาเลยผมยืนรอจนมืดจนค่ำกว่ามันจะมานะครับทุกคนไปดูกันว่ามันจะมาตอนไหนกว่ามันจะมาได้ผมขี้แตกไปถึง2รอบโอ้โหอะไรมันจะนานขนาดนั้นพอมายืนพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วเนี่ยก็จัดกันเลยสิครับทุกคนผมบอกเลยว่าผมเนี่ยก็ใส่ไม่ยั้งมันก็ใส่ไม่ยั้งเช่นกันครับทุกคนแต่บอกเลยนะครับว่าการที่ไม่มีผลล็อกเนี่ยหรือไม่มีผลที่แบบว่าล็อกตัวให้มันอยู่นิ่งนะค่อนข้างที่จะ skill ใส่กันยากหน่อยนะครับก็ดูอาจจะวิ่งมั่ววิ่งมั่วกันนิดนึงนะฮะแต่ดูรวมๆแล้วมันก็ไม่นิดหรอกนะครับค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียว <laughs> แต่แล้วด้วยความโหดของบ๊อบบี้เนี่ยใครจะมาสู้โอ้ยเป็นไงล่ะ skill อัดหน้าตายไปซะไอ้หน้าหมาไอ้หน้าโง่โอเคในเมื่อมันตายแล้วครับผมก็สบายใจแล้วก็กลับมาฟาร์มกันเลยดีกว่านะบอกเลยว่าโคตรสบายใจพอเห็นเพื่อนตายเนี่ย <laughs> โทษทีพอดีเป็นความชอบส่วนตัวของบ๊อบบี้เฮ้ยซาดิสนิดนึงเด้อหลังจากที่ผมเนี่ยได้ฟาร์ม bone ครบแล้วผมนะครับก็ต้องไปเกาะนะครับผมล่าสุดของอัปเดตที่16ย้ำนะครับว่าเกาะล่าสุดของอัปเดตที่16พอผมไปถึงเนี่ยนะครับผมก็ต้องรีบมาคุยกับเจ้าลุงหนวดคนนี้แล้วก็กด re stat ไปเลยสิครับรออะไรล่ะเอ้ยรีไปเลยแล้ว50 bone จัดไปหลังจากนั้นก็มาอัพ stat กันครับโอเคอัพ stat ก่อนแล้วกันขออนุญาตอัพ stat แป๊บนึงนะครับผมพออัพเสร็จแล้วทุกคนแล้วก็ผมพามาฟาร์มกันเลยมันคือช็อตมอบความสดชื่นให้คนดูเห็น mastery เด้งแล้วเนี่ยโอ้ยโคตรสดชื่นแล้วตอนนี้ไอ้บ๊อบบี้เนี่ยก็ใกล้ฟาร์มเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วบ๊อบบี้ก็ skill ใส่มันไปเลยกว่ามันจะตายนี่ก็ค่อนข้างนานเหมือนกันนะเนี่ยแล้วก็เป็นอันที่เรียบร้อยครับเราได้ skill ครบแล้วครับทุกคนเจ็ดชี้แหม่มเรามาลองใช้ skill กันเลยดีกว่านะครับทุกคนกดไปโอ้ยนี่มัน skill พระนี่หว่าทุกคนไอ้ที่มันใช้ใส่เรานะครับเฮ้ยเราก็ได้มาครอบครองเป็นที่เรียบร้อยเอาเป็นว่าในวันนี้เนี่ยทุกคนครับบ๊อบบี้เนี่ยก็ได้ประสบความสำเร็จแล้วนะครับในด้านการทำผลพระที่แบบว่าได้ทบทุก skill เป็นไงบ้างครับทุกคนชอบกันบอสได้ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับในรอบหน้าบ๊อบบี้จะมาทำอะไรเนี่ยก็ต้องมาลุ้นกันเด้อบ๊อบบี้ขอไปแล้วใครชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าขอลาไปก่อนเจอกันครับผม